ปราจีนบุรี ปลูกข้าวโพด แปด แถวพันธุ์แท้ ซื้อที่นา สามสิบ ไร่ ผู้สื่อข่าวจังหวัดปราจีนบุรีรายงานว่ามีเกษตรกรรายแรกหนึ่งเดียวปราจีนบุรียึดอาชีพปลูกข้าวโพด แปด แถวพันธุ์แท้ มายาวนานกว่า สามสิบ ปี อยากให้มีคนปลูกข้าวโพดสายพันธุ์นี้สานต่อก่อนที่จะสูญพันธุ์ไปตามกาลเวลา ที่ผ่านมายึดอาชีพปลูกข้าวโพด แปด แถว ต้มขายริมถนนมีทุนซื้อที่นาไว้ ยี่สิบ ไร่ ป้านันนภัส บัวหอม อายุ หกสิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบห้า หมู่ สิบสอง ตำบลเมืองเก่า อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ป้านันนภัส ได้กล่าวว่าแรกเริ่มเดิมทีได้ซื้อพันธุ์ข้าวโพด แปด แถว มาจากป้าบาง ซึ่งเป็นแม่ค้าอยู่ในตลาดกบินทร์มาปลูก คุณสมบัติข้าวโพด แปด แถวพันธุ์แท้จะมี แปด แถวต่อหนึ่งฝัก เมล็ดใหญ่ร่องแกน ไม่ลึกรสชาติหวานหอมเหนียว ต่อมาป้าบางได้เสียชีวิตลง ตนเองได้ยึดอาชีพปลูกข้าวโพด แปด แถว มายาวนานและต้มขายริมถนนสาย สามศูนย์สี่ บริเวณบ้านนาแลง พอมีเงินสะสมซื้อที่นาได้ ยี่สิบ ไร่ เทคนิคการปลูกข้าวโพด แปด แถว เมื่อข้าวโพดมีอายุได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน จะใส่ปุ๋ยยูเรียระหว่างร่องที่ปลูก รดน้ำทุกวัน ข้าวโพดอายุ ยี่สิบ วันจะใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่ง รดน้ำให้สม่ำเสมอ เมื่ออายุครบ หกสิบ วัน ก็จะสามารถตัดข้าวโพดนำไปต้มขายได้แล้ว โดยจะต้องขายเป็นกำกำละ สี่ ฝัก ห้าสิบ บาท สลับพื้นที่ปลูกข้าวโพด แปด แถวครั้งละ สาม งาน พื้นที่โดยรวม การปลูกข้าวโพด สาม ไร่ จะสลับกันปลูก จะมีข้าวโพด แปด แถว ขายตลอดทั้งปีค่ะ โดยตั้งร้านขายข้าวโพด แปด แถว ริมถนนสาย สามศูนย์สี่ เลยปากทางเข้าบ้านเอื้ออาทร ก่อนถึงปั๊มน้ำมันสังเกตจะมีเพิงข้าวโพดต้ม แปด แถว สีแดง คนขายชื่อลุงแดง ร้านนี้เป็นร้านข้าวโพด แปด แถวของแท้ แวะซื้อหาข้าวโพด แปด แถวของแท้ได้ทุกวันค่ะ เฉลี่ยมีรายได้จากการต้มข้าวโพด แปด แถวขายวันละ แปดร้อย บาท ป้านันนภัสอายุมากแล้ว อยากบอกให้มีคนปลูกข้าวโพด แปด แถวพันธุ์แท้ แทนตนเองต่อไป เพราะตนเองอายุมากแล้ว หากไม่มีคนปลูกข้าวโพดพันธุ์นี้ ข้าวโพดพันธุ์นี้ก็จะสูญพันธุ์ไปโดยปริยาย ท่านใดสนใจอยากจะซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด แปด แถวพันธุ์แท้ดั้งเดิม มีเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด แปด แถวพันธุ์แท้ไว้ขาย ให้ติดต่อสอบถามเมล็ดพันธุ์ได้ที่ป้านันนภัส บัวหอมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า เก้า สุกัญวลีสุวรรณรายงาน